ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่มีการจับบ่อนพนันออนไลน์นะคะซึ่งคุณบักบั่นเปรียบเทียบไว้ว่าการจับเสี่ยโป้นั้นเท่ากับว่าเป็นเพียงแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งวันนี้จะมาเปิดเผยให้คุณผู้ชมดูว่าตกลงว่าฐานของภูเขาน้ำแข็งใหญ่มากน้อยแค่ไหนค่ะ
ครับปฏิบัติการเรื่องของการ shutdown แกเล็กซี่หรือ shutdown เสี่ยโป้ และปฏิบัติการในเชิงยุทธการ จันทบูรณ์ที่จังหวัดจันทบุรีที่ไปจับบ่อนการพนัน ออนไลน์ บนลานจอดรถ ที่บ้านผักกาดอำเภอโป่งน้ำร้อนชายแดนไทยกัมพูชา เป็นเพียงแค่ เขาเรียกว่ายอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเอง เขาบอกเขาพูดกัน ว่าปฏิบัติการในการปราบบ่อนพนันออนไลน์ละลอกนี้คุณวิลาสินี จับได้แต่แพะกับแกะ เป็นแพะกับลูกแกะน้อย ที่จันทบุรีจับได้34คนเป็นคนดูแลเซิร์ฟเวอร์ และปฏิบัติการตั้งอยู่บนคอนเทนเนอร์ที่ลานจอดรถที่โป่งน้ำร้อนที่บ้านผักกาด
ค่ะ
ขณะที่ปฏิบัติการจับเสี่ยโป้ ในข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่น ทำอุบายล่อประกาศโดยโฆษณาชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมคุณดูดีๆนะ ชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้ามาเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นผ่านอิเล็กทรอนิกส์โดยไม่รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานนี่คือข้อหาเขา สมคบกันตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปกระทำความผิดฐานฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงิน เป็นเพียงการจับคนตัวเล็กครับ และถึงตอนนี้ปฏิบัติการทั้งหมดกำลังบานปลายไปสู่ในธุรกิจที่หลากหลายผู้บัญชาการสอบสวนกลาง ประกาศชัดว่าหลังจากนี้จะออกปราบปรามเรื่องของการพนันออนไลน์เป็นรายสัปดาห์ครับ มาดูเรื่องปฏิบัติการเสี่ยโป้ เสี่ยโป้จะทำหน้าที่ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์คุณเห็นไหม
ค่ะ
ชักชวนให้คำแนะนำ ให้คนมาเล่นผ่านบัญชี Facebook ของตนเองเข้าบัญชี Facebook ของภรรยา บัญชี Facebook ของเว็บไซต์พนันออนไลน์อื่นๆในนามของ Galaxy
ค่ะ
และ Galaxy นี่คือใครเป็นเจ้าของ ไม่ใช่เสี่ยโป้นะ ถ้าตำรวจบอกว่าเสี่ยโป้ พี่โอจะบอกว่าไม่ใช่ กับพวกทั้งหมดจับเสี่ยโป้ไป31คนผ่านเนี่ย galaxy.com ผ่าน galaxy 88คุณจำตระกูลนะ8891 9698ล้วนแล้วแต่เป็นเครือข่าย รายเดียวกันทั้งนั้นครับ โป้จู ตือ ซัว สารวัตรซัวชฟล ใช่หรือไม่ตัวใหญ่จริงๆ โป้จึงเป็นแค่ marketing หรือว่าม้า คือไปชักชวนคนอื่นให้มาเล่นแล้วกินหัวคิวจิบจิบ นายโป้มีพฤติกรรมคือประกาศเชิญชวนร่วมกันจัดให้บุคคลคนอื่นเข้าเล่นการพนันผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในนามแกเล็กซี่ครับ และปฏิบัติการหลังจากนี้ไป การจับ ที่จันทบุรีเขาเรียกเป็นยุทธการใหญ่นะเธอรู้ไหม
ค่ะ
ยุทธการจันทบูรณ์
อืม
เธอรู้ไหมที่ไปจับตรงไหน ลานจอดรถตรงแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่บ้านผักกาด
ลานจอดรถเลยนะ
ลานจอดรถ
ก็เอาตู้คอนเทนเนอร์ไปตั้ง
เอาตู้คอนเทนเนอร์ไปวาง แล้ว เซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดคนที่ดูแลเป็นแอดมินอยู่ตรงนั้นแหละครับอยู่ข้างๆเจ้าหน้าที่นั่นแหละครับ แมวที่ไหนจะทำได้ล่ะถ้าไม่ใช่ขาใหญ่อะครับ มาดูในธุรกิจการพนันเมืองไทย นี่คือขาใหญ่ตัวจริงเสียงจริง สารวัตรสัว ตำรวจครับ ผมพูดไปเมื่อวันศุกร์ในรายการ Nation Insight สารวัตรสัวเป็นตำรวจอดีตเป็นนายทหารเรือย้ายมาเป็นตำรวจปัจจุบันระดับสารวัตรครับ ขาใหญ่คุมอยู่ที่นี่ทั้งหมดเกี่ยวกับพนันออนไลน์ครับคนต่อไปคือล็อกกี ล็อกกีนี่คือขาใหญ่จริงๆตัวจริงเสียงจริงปัจจุบันเพลามือปล่อยให้เด็กๆเล่นกันแต่ขาใหญ่จริงๆครับ จริงขนาดไหนจริงขนาดว่าตัวจริงยังเรียกพี่อะครับ ต่อไปชฟลผมไม่พูดว่าคือใครเขารู้กันทั้งบางครับ เฮียเขาใหญ่จริงๆแต่เน้นในเรื่องพนันบอลออนไลน์ครับ ตระกูลเบ็ดทั้งหลายตระกูล88ตระกูล98อ่ะพี่เขาล่ะครับ ในกลุ่มไหนสโบเบ็ดฟีฟ่ามีใครเล่นอีกตีประวานหาเจอไหม ไอ้ตี้ตัวหล่อๆเจอไหม ไอ้เต๋าเฮียตือเจอไหม จู้ชายเจอไหม เฮียโยอ่ะ ก็ไม่เจออีกใช่ไหม เจอใคร เจอเสี่ยโป้ เจอเฮียต๋องปากน้ำ เจอเจ้าแม่ตอที่อมรชัยเจอปอบางปะอิน คนเหล่านี้เป็น marketing และม้าครับ ผมไม่ได้เล่นการพนันแต่คนการพนันมา in brief ให้ผม2 วัน 2 คืน เพราะกลัวตำรวจจะไม่รู้ครับ มาให้ผมช่วยอธิบายให้หน่อย ทั้งหมดเชื่อมโยงกับใครตอนนี้บ่อนที่กัมพูชา ประเทศกัมพูชาประกาศชัดครับเดิมทีเซิร์ฟเวอร์หลัก ไปจดทะเบียนอยู่ที่นั่นในเล่นการพนันออนไลน์ข้ามประเทศเพราะมีใบอนุญาตถูกกฎหมาย แต่ปัจจุบันรัฐบาลฮุนเซนประกาศชัด ใครก็ตามที่จัดระบบพนันออนไลน์ถ้าไม่มีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายทำไม่ได้ ทั้งหมดเลยย้ายจากแถบปอยเป็ดสระแก้ว ตราดไปอยู่ที่ท่าขี้เหล็กกันหมดแล้ว ย้ายไปอยู่กันที่นั่น และปฏิบัติการจดเขาเรียก U อะไร URL เหรอ
ใช่ค่ะ
URL กันอยู่ที่นั่นครับแต่เล่นกันในประเทศนะครับ
โดเมน
ขาใหญ่ control ทั้งนั้นแหละครับ ท่าขี้เหล็กเมียนมามาเก๊าลาสเวกัสล้วนแล้วแต่อยู่ในมือของคนกลุ่มนี้ มาดู เว็บไซต์พนันฮอตฮิต ยูฟาเบ็ตสโบเบ็ต
ฟัน 88
แพลดแพลด เขาเรียกแพลดแพลด
<laughs> ทำไมเขาเรียกอย่างนั้นนะพี่โอ แพ <laughs> ลกๆเหรอ
เวลาท้องเสียโดนกินไปนะท้องร่วงต้องแพลดแพลด
ฟีฟ่า55 RB 88
เห็นไหม
ค่ะ
ทำไมมันตระกูลเดียวกันทั้งนั้นแหละครับ ล่าสุดสวนดุสิตโพลสำรวจออกไปบอกว่าคนไทยคิดยังไงกับเรื่องบ่อน
ประชาชนให้ความสำคัญกับการแพร่ระบาดโควิด -19 เนี่ยจากกรณีที่การลักลอบเข้าเมืองแรงงานเถื่อน 92% บอนการพนัน 83%
อันนี้ใช่ไหมที่ทำให้ต้องมาปราบกันใช่ไหม
ใช่ ใช่
ถ้าไม่มีอันนี้เขามาปราบกันไหม
ไม่ปราบนี่นะ
ลูบหน้านะปะจมูกครับ เนี่ยคนไทยเขามองเห็นกันว่างั้น
ค่ะ
ถามว่าถ้าทำให้บ่อนถูกกฎหมายเอาไหม บอกผลดีก็คือเก็บภาษีได้ ผลร้ายก็คือลูกหลานเรา จะเอี่ยวการพนันหมด เราไปดูกันต่อ ไอ้ธุรกิจเนี่ยมันมีช่องโหว่อยู่ครับ ช่องโหว่อยู่ตรงนี้แล้วกลายเป็นช่องโหว่ใหญ่ที่ใครๆทำตรงนี้กันหนักหน่วงและจับกันไม่ได้พรบพนันในมาตรา 12นะกำหนดหลักการไว้อย่างนี้ ไอ้หลักการตรงนี้ผมไม่ได้พูด ตำรวจกองปราบกับเจ้าหน้าที่ของปปง.เขาให้ข้อมูลผมมากัน2 คน บอกว่า จุดอ่อนทั้งสุดที่สุดของมาตรา 12 คือกำหนดว่าห้ามจัดให้มีโฆษณาเชิญชวนบังคับขู่เข็นชักจูงห้ามเล่นในบัญชีกคือใบอนุญาตบัญชีขอคือที่ขออนุญาตอื่นๆที่เข้าลักษณะนี้หนึ่งคนจัดให้เล่นหรือเจ้ามือห้าม
ค่ะ
คนโฆษณา
สอง
คนช่วยประกาศ
ช่วยประกาศคนชักจูง
2ห้ามไว้
ค่ะ
3
ผู้เล่น
จำกัดแค่นี้ แต่พอเล่นกันบนออนไลน์มันมีช่องโหว่อีก พอเล่นกันบนออนไลน์เนี่ยมันมีช่องโหว่อีกคุณวิลา มันมีช่องโหว่ตรงที่ว่า เล่นออนไลน์น่ะ มันคุมไม่ได้เซิร์ฟเวอร์มันอยู่ข้างนอก คุณเห็นไหม
ค่ะ
มันถึงเป็นช่องโหว่เซิร์ฟเวอร์มันอยู่ข้างนอกพนันออนไลน์อยู่ต่างประเทศ ไม่สามารถจับคนเล่นได้เพราะคุณถืออยู่ในมือถือคุณจะรู้ได้ไงว่าอยู่ไหน
ใช่เป็นคอมพิวเตอร์ประเภทหนึ่งไม่มีอำนาจไม่มีเหตุอันควรหรือเหตุต้องสงสัย ไม่ใช่เหตุซึ่งหน้าตามบัญชี
เวลาเขาเล่นกันอยู่ในบ่อนเนี่ยเหตุซึ่งหน้า แต่นี่กด
มันเป็น
ไม่อยู่ในท้ายบัญชีของประมวลกฎหมายอาญามันถึงมีช่องโหว่ไง สิ่งที่ทำได้เจ้าหน้าที่จะทำได้อย่างเดียวจากออนไลน์คือ จับคนที่โฆษณาคนที่ชักชวนโดยต้องมีการพิสูจน์ทราบตัวตนว่าเป็นใครเจ้าของหรือผู้ใช้สื่อที่ทำหน้าที่โฆษณาดูดีๆ จับคนโฆษณาคนชักชวน โป้เนี่ยคนโฆษณาคนชักชวนเห็นนะ ต่อมาไอ้เว็บไซต์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นแหละพิสูจน์ทราบว่าเป็นของใคร
ค่ะ
เจ้าของหรือผู้ใช้สื่อที่ทำหน้าที่โฆษณาจับได้แค่นี้แหละครับ เอาละเมื่อจบได้แค่นี้มันทำยังไง ตอนนี้ปรากฏการณ์ของบ่อนพนันออนไลน์มันระบาดมาถึงนี่ละ อยู่ในมือถือ นี่คือมือถือผมครับ มือถือนายบากบั่นบุญเลิศ ไม่ต้องบอกหมายเลข ใน Line แอดเสิร์ฟข้อมูลนี้มาถึงผม ผมชื่อบากบั่น รายได้ได้มาโดย1สมองกับ2มือไม่เล่นการพนันแน่นอน เสิร์ฟมาที่นี่ Live Score ไทย 5ดูบอลสด24ชั่วโมงผมสงสัยว่ามันมาอะไรเคยกดไปครั้งหนึ่ง ยังโผล่มาอีก มันคือ หนึ่ง ใน Line แอดที่ดึงคนที่เป็นสมาชิกของ Line ประเทศไทย ให้ไปเล่นการพนันกันครับเล่นตรงไหน ทั้งหมดมันจะมาอยู่นี่ สมัครตรงบริษัทแม่ไม่มีโกงมั่นใจ 1,000,000%ยูฟ่าเบ็ด มันอยู่ในไหนมันอยู่ในนี้บัคคาเรต กดเข้าไปเข้าเว็บไซต์ได้ทันทีมันอยู่ไหนสโบเบ็ด คลิกเข้าไปเป็น member เข้าทันทีมันอยู่ที่ไหน G ครับ มันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่หวยไลท์ สร้างรายได้แม้ตกงานแนะนำเพื่อนมาเล่นหวยรับค่าคอมไปเลย 8% มันอยู่ในไลน์ ประเทศไทยมีกี่คนคุณวิลาสินี
โอ้70 60 กว่าล้านคน
47 ล้านคน
ค่ะ
47 ล้านบัญชีในมือถือเสิร์ฟ ช่องทางการเล่นพนันออนไลน์ไปในมือถือประชาชนครับ ตำรวจรู้ไหม ไม่รู้ตาบอด ไลน์รู้ไหม ไม่รู้เพราะมองไม่เห็น แต่ ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ มาดูวิธีการ แทงบอลออนไลน์เข้ายูฟ่าเบ็ต เด็กกดเข้าไปได้ทันทีดูบอลสดยูฟ่าเบ็ตรายได้เพิ่ม 2% ทุกเงินฝากเข้ายูฟ่าเบ็ตและกดได้ทันทีแทงไป500ก็แถมให้1,000เนี่ยกดเข้าไปเป็นเพื่อน กดเข้าไปเป็นเพื่อนกดเข้าไปเป็นเพื่อน ตัวการใหญ่ในการเสิร์ฟ ไม่ได้อยู่ที่เสี่ยโป้ ไม่ได้อยู่ที่แกล็กซี่นั่นคือม้านั่นคือ marketing ตัวใหญ่อยู่ที่นี่ เสิร์ฟทีเดียว47ล้านบัญชี ถามว่าเข้าข่ายพรบพนันมาตรา12ไหม เป็นตัวการในการโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์ให้คนไปเล่นครับ ถ้าจับเสี่ยโป้ในมาตราเดียวกัน จับลายประเทศไทยแบบเดียวกันเลยครับ คุณเป็นเขาเรียกเป็นแอปพลิเคชันเหรอ เป็นแอปพลิเคชัน
ใช่ค่ะ
เพื่อสื่อความกับคนแต่คุณปล่อยให้คน ที่มาจูงใจคนให้เล่นการพนันมาอยู่ในบ้านคุณ เข้าข่าย ปล่อยให้โจรมาอยู่ที่บ้านเหมือนกัน ถูกไหม จับเสี่ยโป้เป็นแบบนี้จับลายก็เป็นแบบนี้มาดูลายครับนี่ผมไปดูลายประเทศไทย ปี62รายได้หลักเท่าไหร่คุณวิลาสินี
2,860 ล้านค่ะ
รายได้รวม
รายได้รวมอยู่ที่ 3,655 ล้านบาท
ต้นทุนการขาย
ต้นทุนอยู่ที่ 2,000 กว่าล้าน
กำไร
มีกำไร 521 ล้านสำหรับปี 2562
ถ้าคุณทำธุรกิจที่เป็นช่องทางหลักในการสื่อความกับคนในการ คุยกับคนผ่านแอปพลิเคชันของคุณ และคุณเปิดให้มีคนที่จูงใจให้คนมาเล่นการพนันผ่านทางแอปพลิเคชันของคุณ และคุณมีรายได้จากส่วนนี้ คุณเข้าข่ายพรบพนันเช่นเดียวกันครับ ตำรวจรู้ไหม ไม่รู้มาดูต่อนี่ผมไปดูค่าใช้จ่ายและการขายและบริการของไลน์ประเทศไทย ค่าใช้จ่ายการขายบริการ
1,200 ล้านค่ะ รายจ่ายรวมอยู่ที่ 3,600 ล้าน มีดอกเบี้ยจ่ายอยู่ 4 ล้านกว่าบาท กำไรก่อนภาษีนะคะ 34 ล้าน แล้วก็กำไรสุทธินะคะ 62 อยู่ที่ 34 ล้านค่ะ
ถ้าคุณทำธุรกิจมีกำไรก่อนหักภาษี34 ล้าน และคุณปล่อยให้มีคนกระทำในแบบนี้ และให้ลูกหลานเราเป็นคนที่กดเข้าไปเป็น member และเล่นโดยง่ายขาดความรับผิดชอบในหน้าที่เขาเรียกขาด accountability ขาดความสำนึกในรับผิดรับชอบต่อสังคมที่ตนเองได้ดำรงตนอยู่ และเป็นส่วนหนึ่งที่ล่อแหลมที่จูงใจให้เยาวชนเรามาเล่นการพนันคุณก็ต้องมีส่วนที่ถูกจัดการตำรวจเอาไงกับไลน์ มาดูนี่ถ้าไม่ทำอะไรลูกหลานเราจะเป็นเช่นนี้ นี่คือการพนันในกลุ่มเยาวชนที่มีการสำรวจกัน ในช่วงมีนาคมถึงพฤษภาคมปี 62 ปี 63 เครื่องมือที่ใช้เล่น
สมาร์ทโฟนถึง 96% นะคะโน้ตบุ๊ก 21% คอมพิวเตอร์ 9% แล้วก็แท็บเล็ตอีก 5% สำหรับช่องทาง
ช่องทางที่พบเห็นที่พนันมากที่สุดอยู่ในไหน
Facebook เยอะที่สุดนะคะ 76% เว็บไซต์ 70% Line 32% Instagram 25% Twitter 20 Twitter 15% และอีเมลนะคะ 7% ด้วยกัน
ถ้าเขาปล่อยให้เสิร์ฟในการพนันออนไลน์ผ่านทางมือถือที่ Facebook เว็บไซต์ Line แอดสูงขนาดนี้ โดยที่เจ้าหน้าที่ตามืดบอดแสดงว่าอย่างเดียวครับ เจ้าหน้าที่เหล่านั้นมีส่วนรู้เห็นครับนี่ผมตั้งข้อหา ผ่านทางรายการ ถามว่าคนเหล่านี้รู้ไหมว่าอยู่ในไลน์รู้ครับ รู้ไหมว่าอยู่ในเว็บไซต์รู้ครับรู้ว่า URL ว่าเป็นใครด้วยไหม รู้ครับกระทรวงดีรู้ไหม
รู้
รู้ครับแต่ทำไมจัดการไม่ได้บอกว่าอยู่ข้างนอกปิดไม่ได้ความจริง ขอว่ากันว่านะอันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ตำรวจปปง.มาบอกผมเอง บอกว่า มันมีสวยครับ ตำรวจผู้บัญชาการสอบสวนกลาง ผู้บังคับการกองปราบจะเอายังไงกับ Line แอดครับ ถ้าไม่ทำ ผมว่าเยาวชนเราจะถูกมอมเมาจาก พนันออนไลน์ผ่านทางมือถือครับ